อนเขาก็ให้เหตุผลว่า ครูที่จบด้านนี้ไม่มี ก็ไม่มีประโยชน์ที่จะเอาไว้ก็เอาออก ปัจจุบันเราจึงมีพระที่เขาไปอบรมค่ายคุณธรรมจริยธรรมใช่ไหมแต่ก็นานๆทีถึงจะมี ถึงจะไปให้ความรู้อย่างนั้นก็กลายเป็นว่าห่างไปเรื่อย รุ่นพ่อแม่ก็ทำแต่งานไม่มีโอกาสพาลูกเข้าวัดเหมือนสมัยก่อน สมัยก่อน ปู่ย่าตายายก็จูงหลานไปวัดใช่ไหม ไปวันพระไปฟังธรรมปัจจุบันนี้วันพระนี่ไม่รู้เรื่องเลย ไม่รู้เลยว่าวันไหนวันพระ ไม่รู้เรื่องวันพุทธวันสำคัญทางพุทธศาสนาไม่รู้เรื่อง บางครั้งวันสำคัญทางพุทธศาสนาวัน มาฆบูชาวิสาขบูชาอาสาฬหบูชาจะต้องออกมาเวียนเทียน มาร่วมบุญเด็กๆทุกวันนี้บอกว่าโอ้ขี้เกียจอยู่บ้านเล่นเกมดีกว่า เห็นไหมครับมันห่างไปเรื่อยแม้กระทั่งวันสำคัญทางพุทธศาสนาเขายังไม่เข้าแล้วครับทุกวันนี้ นะ ในมุสลิมนะครับ สัญลักษณ์ของมุสลิมนี่นะก็คือธงสีเขียว ถ้าที่ไหนเมืองไหนเขามีธงสีเขียวนี่คือสัญลักษณ์มุสลิม ถ้าที่ไหนเป็นธงสีส้มจะเป็นสัญลักษณ์ของ อินเดีย นะธงชาติอินเดียนี่ก็จะมีสีส้มสีเขียวนะ แล้วพอประกาศเอกราช คนผู้นำชาวพุทธเรา โดยดร.อัมเบดการ์เนี่ยก็คิดว่า มันไม่มีสัญลักษณ์ของชาวพุทธเลยในธงชาติอินเดียนี่ก็เลยคิดว่าแล้วตรงกลางมันยังไม่มีอะไรก็เลยเอาธรรมจักรมาไว้ตรงกลางปัจจุบันคนอินเดียนับถือฮินดู 75% พุทธไม่ถึง 1% แต่มีตราธรรมจักรซึ่งเป็นสัญลักษณ์ชาวพุทธอยู่กลางธงชาติ เคยสังเกตไหมธงชาติอินเดีย มีตราธรรมจักร แล้วก็แม้กระทั่งตราราชการแผ่นดินก็ใช้เสาพระเจ้าอโศกสี่เศียรนั่นแหละเป็นตราราชการแผ่นดิน แม้กระทั่งในเงินรูปี ก็มี สัญลักษณ์ เสาพระเจ้าอโศก แล้วก็วันนี้ที่วัดคูตาคารวัดป่ามหาวันนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่มีเสาอโศกที่สมบูรณ์แบบ ที่ยังมี ยอดเสาสมบูรณ์แบบก็คือสิงห์ หนึ่ง